ตัวเต็มวันพีชตอนที่ 982 กับการพบเจอกันของสองคนไร้มารยาท สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับวันพีชตัวเต็มนะครับในมังงะพลัสก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับผมก็รอให้ตัวเต็มออกก่อนแล้วก็จะลงคลิปนะครับหลังจากที่ตัวเต็มนะครับเวอร์ชั่นต้นฉบับเนี่ยก็คือเขาลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะแน่นอนแหละครับว่าหากใครยังไม่ได้รับชมนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปรับชมแล้วกันเนาะสำหรับในช่องของผมนะครับแต่ถ้าใครอยากจะรับชมเต็มๆก็รับชมกันเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเหตุการณ์ถูกเริ่มต้นขึ้นณงานเลี้ยงฉลองของไคโดที่พวกเขานะครับกำลังเมาไม้กันอย่างเพลิดเพลินใจเฮ้ยแบล็กมาเรียแล้วงานที่ฉันสั่งแกไปล่ะดูเหมือนว่าแบล็กมาเรียเธอจะไม่สนใจเลยกับสิ่งที่ไคโดได้สั่งไปก่อนหน้านี้ให้ไปตามตัวลูกชายของเขาอย่างยามาโตะมาอุ้ยแหมไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาท่านผู้นำสูงสุดงานค้นหาน่ะแค่พวกนั้นเนี่ยก็เกินพอแล้วส่วนข้าเนี่ยขออยู่กับท่านดีกว่าโดยแบล็กมาเรียนะครับเธอทำการซอกไซนะครับใส่ไคโดนะครับเพื่อเอาใจไคโดใหญ่เลยโวโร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 งั้นก็ได้ไหนๆงานนี้ก็มีแค่ปีละครั้งวันนี้เธอทำตัวตามสบายได้เลยใช่ไหมโอโรจิวันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆมันก็แน่อยู่แล้วไคโดต้องจารึกไว้เลยว่าพวกผีโคสกิที่ตามหลอกหลอนข้ามา 20 ปีจะสลายและจบสิ้นลงไปในวันนี้แหละอีกไม่นานคันจูโร่ที่เพิ่งจะปิดฉากการเล่นละครตลอด 20 ปีก็จะมาถึงที่นี่แล้วพร้อมกับเหล่าผู้บังคับการเรือรบที่ถูกส่งไปให้จมเรือของพวกซามูไรก้าวปลอกดาบแดงพวกนั้นทางด้านไคโดนะครับดูเหมือนว่านะครับเขาจะแสดงความคิดเห็นออกมาพูดถึงเจ้านั่นแล้วมันก็ร้ายไม่เบาเลยนะกล้าสวมบทเสนียนโดยไม่กลัวจะโดนฉันฆ่าไปด้วยเลยแต่ว่าถ้าคนที่เชื่อใจได้ขนาดนั้นแจ้งว่าโอเด้งไม่เคยบอกอะไรอย่างที่แกว่าก็จริงแปลว่าโอเด้งก็คงไม่ได้บอกข้อมูลเรื่องราฟเทลให้กับพวกซามูไรรู้จริงๆนั่นแหละและทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าเหล่าบรรดาลูกน้องของไคโดนะครับจะกรีดร้องกันใหญ่เลยเนื่องจากว่าการปรากฏตัวขึ้นของคันจูโร่โดยเขาจัดการกระทืบลูกน้องของไคโดนะครับสเละตุ้มเป๊ะเลยโดยไคโดนะครับทำการห้ามลูกน้องของเขาในทันทีพวกแกไม่ต้องเอะอะอะไรเจ้านายมาลูกน้องของเจ้าโอโรจิทางด้านคันจูโร่จึงทำการพูดสวนกลับมาพร้อมกับมือของเขาที่แบกร่างของโมโมโนสุเกะนะครับที่ตอนนี้กำลังชอบช้ำสุดๆไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะขอรับท่านโอโรจิคฤหาสน์นี้กว้างนักจนข้าหลงทางไปสักพักหนึ่งแถมเจ้าพวกนี้ยังคิดว่าข้าเป็นศัตรูเลยดาหน้าเข้ามาไม่ได้หยุดเลยข้าจึงจำเป็นต้องฟันพวกมันทิ้งจบสิ้นโปรดอภัยด้วยขอรับทางด้านเจ้าโอโรจินะครับเมื่อเห็นโมโมโนสุเกะแล้วดูเหมือนว่ามันจะพอใจอย่างมากโอ้ เด็กที่อยู่ในมือซ้ายของเจ้านั่นมันโคสุกิโมโมโนสุเกะบุตรของโอเด้งที่ข้าต้องการตัวไม่ผิดแน่แท้ทางด้านคันจูโร่นะครับจึงตอบกลับในทันทีเจ้าเด็กนี่แอบตัดเชือกระหว่างทางและพยายามจะหนีข้าจึงต้องจัดการมันไม่ให้มันขยับตัวได้อีกแต่มันก็ยังมีลมหายใจอยู่แน่นอนขอรับดูเหมือนว่านะครับทางด้านของไคโดนะครับเมื่อเห็นสภาพโมโนสุเกะแล้วนะครับเขาจะดูไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่ดูเหมือนว่านะครับการกระทำนี้มันรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กทางด้านเจ้าโอโรจินะครับจึงทำการแซวกลับมาในทันทีทำกับทายาทแห่งโคสุกิที่เคยเป็นนายเหนือหัวของเจ้าถึงขนาดนี้เชียวหรือฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเนี่ยมันช่างเลือดเย็นซะเหลือเกินทางด้านคันจูโร่นะครับจึงตอบกลับในทันทีเมื่อสิ้นสุดบทบาทแล้วเจ้านี่มันก็แค่เด็กอมมือคนหนึ่งในสายตาข้าขอรับทางด้านไคโดนะครับเมื่อเห็นคันจูโร่ดูเหมือนว่าเขาจะจำคันจูโร่แล้วก็เรื่องราวเก่าๆนะครับที่เขาเคยไว้ชีวิตโมโนสุเกะไว้น่าตกใจจริงๆนึกดูแล้วก็พอจำได้อยู่แกคือ1ใน9ปลอกดาบแดงที่เคยเจอจริงๆสินะส่วนแกน่ะข้าจำได้ดีพ่อของแกก็แค่ขุนนางโง่ๆหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจากตอนนั้นเลยสักนิดฉันจำได้เลยว่าตัวเองผิดหวังขนาดไหนตอนรู้ว่าเด็กอย่างแกคือลูกของโอเด้งทางด้านคันจูโร่นะครับจึงทำการพูดเสริมกลับมาขอรับเจ้านี่ก็แค่ไอเด็กเวรคนหนึ่งที่ดันเกิดมาพร้อมนามสกุลอันยิ่งใหญ่เท่านั้นเองส่วนทางด้านแบล็กมาเรียดูเหมือนว่าเธอนะครับจะสงสารในตัวของโมโนสุเกะมากๆโธ่น่าสงสารจังเลยเด็กตัวน้อยๆโดนทุบตีจนเลือดโชกขนาดนี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าโอโรจินะครับมันดันกลับชื่นชอบนะครับกับสิ่งที่คันจูโร่ได้ทำและทำการชื่นชมแต่ว่าคันจูโร่นะครับมันรีบขอโทษในทันทีและก็รายงานสถานการณ์ในตอนนี้โดยมันได้ทำการบอกกับโชกุนโอโรจิแหละครับว่าตอนนี้นะครับเหล่าพวกกบฏกำลังมุ่งหน้ามาที่โอนิงาชิมะทางด้านโอโรจินะครับดูเหมือนว่าเขานะครับจะตกใจอย่างมากเมื่อได้รับข่าวสารนี้จึงรีบทำการถามฟุคุโรคุจูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างทางด้านฟุคุโรคุจูนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าที่ท่าเรือยังไม่พบว่ามีเรือเข้ามาเทียบเลยสักลำแต่ว่าตอนนี้ก็มี11ซูเปอร์โนวา4คนบุกมานะฮะที่หน้าเวทีซึ่งก็ได้แก่นะครับหมวกฟางลูฟี่นักล่าโจรสลัดโซโลยูทัศคิดแล้วก็คิลเลอร์นะครับโดยทั้งหมดนี้บุกมานะครับเพื่อทำการโจมตีแต่ว่าตอนนี้ท่านควีนได้ทำการรับมือไว้หมดแล้วข้าจึงคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดที่ต้องมารายงานให้เสียบรรยากาศงานฉลองนอกจากนี้เรายังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนพบเห็นซามูไรแปลกหน้าเข้ามาในเกาะนี้ขอรับถึงอย่างไรก็ตามที่กำลังรบของเราทั้งหมดได้รวมกันที่โอนิงะชิมะแห่งนี้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คงจะไม่มีที่ไหนปลอดภัยไปมากกว่านี้แล้วขอรับส่วนทางด้านแบล็กมาเรียดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจและทำการลินเหล้านะครับให้กับโอโรจิได้ดื่มต่อแต่เจ้าโชกุนโอโรจินะครับมันกลับไม่อยากจะกินเหล้านี้เพราะว่ามันนะครับต้องการเห็นเหล่าซามูไรทั้งหมดได้ตายลงไปก่อนนะครับเพื่อความสบายใจส่วนทางด้านโมโมโนสุเกะที่บาดเจ็บปางตายนะครับตอนนี้เนี่ยเขาทราบถึงเรื่องราวว่าพวกลูฟี่นะครับมาที่เกาะนี้แล้วและต้องหาทางเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับแล้วก็ตามไปช่วยอย่างแน่นอนซึ่งดูเหมือนว่าโมโมโนสุเกะนะครับเขาจะเป็นห่วงแหละครับว่าคนอื่นๆนะครับจะรอดหรือไม่และทันใดนั้นเองนะครับเจ้าโชกุนโอโรจินะครับทำการดึงนะครับในตัวของโมโนสุเกะนะครับที่บาดเจ็บปางตายขึ้นมา แบล็กมาเรียเอาโมโนสุเกะมานี่ใช่แล้วจะลืมไปเสียไม่ได้วันนี้คือแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายศัตรูจงเตรียมตรึงร่างเจ้าเด็กเวรนี้ไว้ซะข้าจะสังหารทายาทโคสุกิที่ยังเหลือรอดและจะปิดฉากตำนานของพวกมันเสียทุกอย่างให้จบลงสักทีโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านฝั่งของเรือดำน้ำของลอดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับพวกก้าวปอกดาบแดงจะทราบถึงการมานะครับของเนโกะมามูชิแล้วแต่เขาก็กังวลแหละครับว่าเนโกะมามูชิจะมาไม่ทันนะครับกับการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งความโชคดีนะครับของก้าวปลอกดาบแดงที่มีเรือดำน้ำของลอจึงทำให้นะครับพวกเขาเนี่ยสามารถเข้าทางพิเศษได้เพราะว่าในเกาะโอนิงาชิมะนี้นะครับหากไม่มีเรือดำน้ำของลอหากจะเข้ามาด้วยเส้นทางปกติแล้วก็มาได้เพียงแค่ข้างหน้าเท่านั้นเขาจึงกังวลแหละครับว่าทางด้านของเนโกะมามูชิจะมาทันหรือไม่เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เรือของเนโกะมามูชิเนโกะมามูชินะครับเขากำลังพูดคุยกับเมาโก้ว่าแต่ว่าตกใจเหมือนกันแฮะที่เรามาถึงพร้อมกันพอดีแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องฝากข้อความไปฝากถึงหมวกฟางลูฟี่แล้วสิทางด้านเนโกะมามูชินะครับจึงทำการตอบทันทีก็จริงของเองเดี๋ยวทิ้งโน้ตนี่ไปละกันเจ้าแจ็คที่ถล่มโซจนราบคาบเป็นแค่หนึ่งในผู้บริหารของกลุ่มศัตรูเองเหรอทางด้านมาโก้เขาจึงอธิบายนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับโอเด้งฉันน่ะชอบโอเด้งอยู่แล้วแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศวาโนคุนิก็ไม่เคยรั่วไหลออกไปทะเลข้างนอกเลยฉันเองก็ไม่นึกถึงสถานการณ์ว่ามันจะเลวร้ายขั้นนี้และก็ได้มีการแสดงข้อความนะครับที่ว่ามาโก้ได้ฝากไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยเขาก็บอกเลยครับว่าอาจจะมาช้านิดหน่อยแต่จะตามไปแน่นอนและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านฝั่งของเดนจิโร่นะครับที่เขาไปพบกับซาสกิระหว่างทางพอดีซึ่งเดนจิโร่นะครับก็ทำการพูดคุยหลอกล่อนะครับจนทำให้ซาสกิไว้ใจนะครับและในท้ายที่สุดแล้วนะครับเจ้าซาสกินะครับดันถูกเดนจิโร่นะครับจับตัวเอาไว้นะครับเพราะว่าทางด้านเดนจิโร่นะครับเขาคือข้ารับใช้ของตระกูลโคซุกินะครับที่ทำการแอบแฝงเข้ามาและพวกเขานะครับก็ทำการบุกเข้าไปแทรกซึมในการโจมตีทันทีและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ด้านฝั่งของคินเอมอนนะครับที่ตอนนี้ชอปเปอร์นะครับกับอูซบทั้งสองคนถูกบิ๊กมัมนะครับไล่ล่าอยู่ส่งหัวกัปตันพวกแกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้ากลุ่มหมวกฟางส่วนทางด้านของนามินะครับกับแครอททั้งสองคนที่เป็นห่วงนะครับในตัวของชอปเปอร์มากๆวิ่งไปนะครับเพราะต้องการช่วยเหลือแต่ทันใดนั้นเองนะครับพวกเขานะครับก็ถูกไล่ล่าด้วยเช่นกันโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่คือทางด้านของอุนติแล้วก็เพจวันโดยทั้งสองคนนะครับทำการวิ่งนะครับในการตามหายามาโตะซึ่งดูเหมือนว่าอุนตินะครับเธอจะเหนื่อยมากๆและขอร้องให้เพจวันนะครับก็คือแบบว่าช่วยให้เธอเนี่ยขี่หลังไปหน่อยแต่เพจวันทำการปฏิเสธนะครับทางด้านอุนติเธอโกรธมากๆเลยจึงทำการนะครับขี่หลังของเพจวันนะครับและทำการงัดคอเพจวันในทันทีและทันใดนั้นเองนะครับทางด้านอุนติเธอล้มนะครับจากการชนกับลูฟี่และทั้งสองคนนะครับที่ปะทะหน้ากันดูเหมือนว่าจะด่ากันในทันทีมีปัญหาหรือแกเธอนั่นแหละมีปัญหาหรือไงก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มของวันพีชตอนที่982นะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตอนหน้านะครับก็จะมาในอาทิตย์หน้าเลยใครที่เป็นแฟนมังงะ